อบอุ่นมากๆ แพทริเซียฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวที่เขาใหญ่ สำหรับครอบครัวของนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดกับสามีนักธุรกิจโน้ตวิเศษและลูกสาวน้องเอลิเซีย น่ารักมากๆเลยค่ะ โดยมักจะมีความน่ารักสดใสของสามคนพ่อแม่ลูก ออกมาฝากแฟนคลับเสมอเลย มีแต่รอยยิ้มจริงๆค่ะ อย่างล่าสุดแพทริเซียก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักหลังไปฉลองคริสต์มาสกับครอบครัว และเพื่อนๆที่เขาใหญ่ โดยแพทริเซียได้โพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่า Merry Christmas Eve บรรยากาศการฉลองคริสต์มาสดูน่าสนุกสนานมากๆเลยค่ะ ช็อตที่สามคนพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันน่ารักมากๆ ยิ้มแป้นทั้งบ้านเลย คุณแม่ก็นั่งกินอาหาร ส่วนลูกสาวก็นั่งรอตาแป๋วเลย น่ารักมากๆ น้องเอลิเซียในชุดกวางน้อยสีขาวน่ารักอย่างกับตุ๊กตาเลยลูก คุณแม่ก็สวยออร่า ส่วนลูกสาวก็น่ารักจำม่ำมากๆ โฟกัสไม่ถูกเลย ส่งท้ายด้วยรอยยิ้มอันสดใสของสาวน้อย น่ารักตาแป๋วจังเลยลูก